เปิดด้วยข่าวนี้ครับอำลาทีมชาติ ถึงเวลาแล้วสินะกับการจากลาในสิ่งที่พยายามมาทั้งชีวิต สิบหก ปีกับการรับใช้ชาติ ชีวิตการเป็นนักกีฬาของผมได้จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานแพ้คะแนนตกรอบ แปด คนสุดท้ายในโอลิมปิกครั้งนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลกลับไปฝาก ผมทำเต็มที่แล้วครับ ทำเต็มความสามารถ พยายามแบบสุดๆ พยายามที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ แต่ก็ไม่สามารถจะเป็นผู้ชนะได้ครับ การแข่งขันจบไปแล้วไม่มีอะไรต้องพูด แพ้ก็ยอมรับคำตัดสิน ส่วนผู้ชนะก็ยินดีด้วย นี่คือคำกล่าวของฉัตรชัยบุตรดีครับ หรือว่าฉัตรชัยเดชาบุตรดี ทางทีมงานก็ขอขอบคุณ และก็เป็นกำลังใจให้ฉัตรชัยบุตรดีตลอดไปครับ ต่อด้วยข่าวนี้ครับ ตัวอย่างที่ดีของวงการมวย ระหว่างรอมวยมา ดากี้ลูกมะขามหวาน นักมวยไทยชื่อดัง ตอนนี้สวมบทบาทเป็น Security เพื่อหารายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว นี่ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของคนวงการมวยครับ ถึงจะมีโควิดนะครับ ตอนนี้ก็หาอาชีพเสริมอาชีพสำรอง ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของวงการมวยครับ น่านำมายกย่อง แล้วก็ต่อด้วยข่าวนี้ครับเป็นผลพวงจากเรื่องโควิดเช่นกัน นักมวยแยกย้าย ซ้อเอ๋เมืองนนท์ครับ แจ้งให้นักมวยและเทรนเนอร์ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านกันก่อน เพราะสถานการณ์โควิดที่ระบาดรุนแรง และมวยงดจัดการแข่งขันทุกรายการ เหตุการณ์ปกติเมื่อไหร่แม่เอ๋จะทักบอกอีกที สู้ๆครับพี่น้องนักมวย ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ครับ ONEสนมั้ย เชฟเสนอคอนเทนต์ครับ แฝดเสาเอกเสาโท ชกสองรุมหนึ่งพระจันทร์ฉาย ถือเป็นสีสันของวงการมวยครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน การที่จะให้เสาเอกและเสาโทขึ้นชกแบบสองรุมหนึ่งกับพระจันทร์ฉายครับ เนื่องจากในประเทศไทยนั้นพระจันทร์ฉายหาคู่ชกยากมาก แต่หากจะเกิดขึ้นได้ครับ ONE Championship ตอบรับคอนเทนต์ของเชฟนะครับ จะมีความเป็นไปได้สูง เนื่องจากราคาค่าตัว อาจจะล่อตาล่อใจให้นักมวยครับ อยากจะลองชกกันก็เป็นได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ เสาเอกเสาโทเจอพระจันทร์ฉายได้หรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ